หน้าร้อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหน้าหนึ่งนะที่ผมคิดว่าเป็น season ที่ทำให้ในฝั่งของภาคการท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยจริงๆก็มียอดขายมันก็จะหนุนในฝั่งของ traffic ทั้งการเดินทางทั้งการจองโรงแรม
อืม
นะการเดินทางโดยเครื่องบินรถไฟนะรถไฟฟ้านะซึ่งเดี๋ยวเราจะโยงกลับมานะครับที่หุ้นบริษัทจดทะเบียนในบ้านเราที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับหน้าร้อนเนี่ยสี่อันหลักนะที่ผมคิดว่า
อ่า อ่า
Summer Play เราจะเจอกับอีเวนต์พวกนี้ยอดขาย traffic กิจกรรมทางเศรษฐกิจน่าจะเร่งขึ้นมุมมองภาพทางเทคนิคมองไงบ้างกับหุ้นที่อิงตัว
อืม
Summer Play ครับทีนี้ถ้ามาให้เลือกเลยครับพี่โจนะครับพี่โจเลือกอะไรดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการ Stock U Know นะครับ อี พี ที่สิบเก้าแล้วนะครับวันนี้นะครับพบกับผมนิชกิจนะครับนักกลยุทธ์การลงทุนบริษัททรัพย์กรุงศรีครับ
ผมนะครับกมลเดชชูจิตนะเป็นนักวิเคราะห์เทคนิคบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
ครับพี่โจก็วันนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากเข้าสู่ในส่วนของช่วงเดือนมีนานะครับซึ่งในส่วนของเดือนมีนาเนี่ยนะครับจริงๆเนี่ย
อืม
ถ้ามาดูหนึ่งใน ประเด็นนะที่น่าจะอยู่ในกระแสเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งในเรื่องที่เราอยากจะไฮไลท์ก็คือเรื่องหน้าร้อนนะพี่โจ
อืมเรียกว่า
นะครับ
กลับมาสู่เอ่อภาวะอากาศร้อนแบบจริงๆจังๆอีกรอบหนึ่ง
ครับ
สำหรับของปีนี้เลยครับ
ครับอ่าจริงๆคนก็มักจะนึกถึงว่าหน้าร้อนน่าจะเป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาตามในส่วนของนิยามของตัวกรมอุตุนะครับก็คือหน้าร้อนเนี่ยโดยปกติจะอยู่ในช่วงนะทุกแต่ละปีเนี่ยประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับพี่โจ
อืม อืม
หรืออาจจะเป็นช่วงต้นเดือนมีนา
อืม
นะครับทีนี้เนี่ยนะครับผมเลยคิดว่าวันนี้เนี่ยธีมเรื่อง Summer Play เนี่ยนะครับเลยดูน่าสนใจนะเพราะว่าคลิปที่เราจะออกไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็จะเรียกได้ว่าใกล้เข้าสู่ช่วงหน้าร้อนแบบพีคๆนะผมคิดว่า
อืม
ช่วงเมษาเนี่ยจะเป็นช่วงที่หุ้นที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็กระแสที่นักลงทุนเนี่ยนะครับจะเริ่มเก็งกำไรกันก็คือหุ้นที่ได้ประโยชน์จากหน้าร้อน
อืม
นะวันนี้เลยเป็นที่มาครับว่าเราจะมาพูดคุยในส่วนของตัวธีม Summer Play นะครับ Summer ช่วง Summer เนี่ยนะครับมี Activity อะไรที่โดดเด่นประชาชนทั่วไปมักจะทำกันเดี๋ยววันนี้จะลองมาลงดูรายละเอียดนะครับแล้วก็เกณฑ์นะเกณฑ์นะฮะเงื่อนไขการเข้าสู่หน้าร้อนเป็นยังไงอุณหภูมินะอุณหภูมิในปีนี้เนี่ยเทียบกับปีก่อนหน้ามันจะร้อนมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เปิดสถิตินะครับหุ้นนะครับที่อยู่ในธีม
อืมอืม อืม
Summer Play นะครับบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่แค่กลุ่มเครื่องดื่มนะที่เล่นตามธีม
อืม
Summer Play นะครับจริงๆมีหลายกลุ่มพอสมควรนะครับแล้วก็เดี๋ยวปิดท้ายเนี่ยจะให้พี่โจเนี่ยนะครับมาฉายภาพนะครับมุมมองทางเทคนิคนะว่า ตัวที่พี่โจมองในธีม Summer Play เนี่ยตัวไหนดูน่าสนใจนะ
อ่า
โอเคนะครับเดี๋ยวขอเริ่มกันที่ประเด็นแรกครับพี่โจในฝั่งของตัวเกณฑ์การเข้าสู่หน้าร้อนนะครับถ้าดูจากในรูปเนี่ย
อืม
ผมว่าอันนี้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในเกณฑ์ที่ทางกรมอุตุเนี่ยเขาก็ให้ไว้อ่าหนึ่งเลยก็คือในส่วนของการเข้าสู่หน้าร้อนเนี่ยนะอุณหภูมินะ จะต้องอยู่โดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณสามสิบห้าองศาเซลเซียสขึ้นไป
ซึ่งตอนนี้เกินยัง
คิดว่าใกล้ๆนะครับใกล้ๆเกินนะฮะ
อืม แต่ความรู้สึกผมนี่เกินแล้วนะ <laughs> คือออกไปนอกตึกนี่โอ้โหระอุมากตอนนี้
ครับพี่โจ
คือเหมือน
ร้อนรุ่มอะไรหรือเปล่าครับ
อะอากาศร้อนธรรมดานี่แหละ
ร้อนอากาศร้อนนะครับโอเคอ่ะทีนี้ถ้ามาดูเนี่ยนะครับคือเขามีการคาดการณ์กันว่า ปีนี้นะครับมีโอกาสที่อากาศในช่วงกลางวันเนี่ยนะครับอุณหภูมิสูงสุดเนี่ยนะจะอยู่ตั้งแต่สามสิบห้าองศาขึ้นไป นะครับแล้วถามว่าถ้าเกิดเทียบกับปีที่แล้วนะครับถือว่าร้อน มากกว่าหรือน้อยกว่านะครับ
อืม
คำตอบคือน้อยกว่าครับ
อืมแต่ผมจำได้ปีที่แล้วนี่ร้อนจริง
นะครับ ร้อนใช่ไหม
ร้อนมากๆอืม
อืม ก็ปีที่แล้วนะฮะอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดนะ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา
อืม
ร้อนมากครับพี่โจ
ร้อนมากร้อนมาก
ปีนี้ร้อนนะแต่ เทียบปีที่แล้วเนี่ย สู้ไม่ได้
อืม
นะครับแล้ว
ก็คือร้อนร้อนแหละแต่น้อยกว่านิดนึง
ใช่
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดมาดูเนี่ยนะครับ ถ้าดูเกณฑ์อากาศร้อนเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้ได้เรียงไปนะต้องสามสิบห้าองศาขึ้นไปนะจริงๆถึง สามสิบเก้าจุดเก้า เนี่ยถือว่าอยู่ในเขตอากาศร้อนนะแต่ถ้าเกิดร้อนจัดเนี่ย
อืม
อุณหภูมิต้องเกินสี่สิบองศา
อืมก็คืออาจจะมีบางช่วงอ่ะที่มันแบบไปถึงสี่สิบใช่ไหมก็ต้องระมัดระวังสุขภาพกันด้วยเนาะ
อ่า ครับ ครับซึ่งถ้าดูจากในรูปเนี่ยข้อควรระวังช่วงฤดูร้อนเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีตั้งแต่พายุฝนฟ้าคะนองนะจะเห็นได้ว่าจริงๆเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะบางพื้นที่นะรวมถึงทางในฝั่งของภาคกลางกรุงเทพมหานครเนี่ยฝนก็เริ่มตก
อืม อืม
นะไม่ใช่ว่าหน้าร้อนแล้วจะแบบร้อนอย่างเดียวนะก็มีฝนตก
<laughs> โอเค
นะครับบางพื้นที่มีลูกเห็บตก
อืม
อ่ามีฟ้าผ่านะลมกันโชกกันโชกแรง
อืม
นะครับอ่าแล้วก็อีกอันนึงนะถ้าดูในรูปอย่างที่เมื่อกี้ไล่เรียงไปนะครับ ทางกรมอุตุเขาก็รวบรวมมาให้ดูนะว่าสถิติสิบปีย้อนหลังเนี่ยหน้าร้อนเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ นะครับหรืออาจจะเป็นช่วงต้นเดือนมีนาต้นต้นเดือนมีนานะครับอ่าซึ่งปีนี้เริ่มช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์
อืม อ่า กุมภาอ่า
สัปดาห์ที่สี่นะก็ถือว่าเราเนี่ยเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว
อืม
นะครับทีนี้นะครับมาดูในฝั่งของ ช่วงซัมเมอร์นะครับพี่โจ นักลงทุนรู้ไหมครับว่า activity อะไรที่ช่วงซัมเมอร์เนี่ยหน้าร้อนเนี่ยนะประชาชนมักจะทำกันนะประชาชนมักจะเอ่อเรียกได้ว่าออกไปทำ activity นะครับอ่าให้พี่โจทายนะมีอะไรบ้าง
คือจริงๆนะเอาจากส่วนตัวก่อนเลยนะ
ครับ
ปกติเนี่ยเอ่อบางทีก็ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำแข็งบ้างไม่มีน้ำแข็งบ้างแต่ทุกวันนี้นี่คือน้ำแข็งตลอดคือมันมันมันร้อนมากนะเพราะฉะนั้นอยากจะได้อะไรเย็นๆอ่ะ
ครับ อ่า อืม อ่า ก็คือหาเครื่องดื่มมากิน
ใช่ไหม ใช่
นะครับ เพื่อดับดับความร้อนนะครับ ถูกต้องเลยครับพี่โจ ถ้าดูจากในรูปเนี่ยนะครับ หนึ่งใน activity ที่ทุกๆปีนะครับ มักจะเกิดขึ้นแล้วก็หนุนยอดขายของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็คือการบริโภคเครื่องดื่มนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มนะครับ เอ่อ เครื่องดื่มชูกำลังนะ เครื่องดื่มที่ดับร้อนนะนะพวกจับเลี้ยงนะครับ
อืม
พวกโซดานะครับ อันนี้เนี่ยเราคิดว่ายอดขายเครื่องดื่มหน้าร้อนเนี่ยนะครับ จะเร่งขึ้นนะ ซึ่งเป็นอย่างนี้เป็นทุกปีอยู่แล้ว มันก็เป็นปกติอะหน้าร้อนคนก็หิวน้ำนะครับเหงื่อออกง่ายนะครับ
อืม ใช่ จริง ครับ
อันนี้ผมคิดว่ายอดขายเครื่องดื่มน่าจะเร่งขึ้นนะครับ
อืม
อันที่สองครับพี่โจก็คือการทำงานก่อสร้าง
อ่า
นะครับ มีคนถามว่าเอ๊ะหน้าร้อนเกี่ยวอะไรกับทำงานก่อสร้าง
อืมเกี่ยวไงครับ
นะครับ มาทำให้การส่งมอบงานเนี่ยนะครับ ได้เยอะกว่าช่วงปกติ และถ้าเกิดเทียบกับหน้าฝนนี่ชัดเจนเลย
อืม
นะ อย่างเช่นหน้าฝนเนี่ยฝนตกเป็นไงครับ
อ่า
ทาสีไม่ได้
อันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้ส่วนตัวเลย
กระทบ
กระทบเลยเพราะว่าผมเดี๋ยวจะต้องมีการซ่อมหลังหลังคาเพราะฉะนั้นผมจะต้องรีบทำก่อนหน้าฝนไม่งั้นเนี่ยฝนตกเนี่ยทำไม่ได้
อืม อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อมันก็ต้องทำในช่วงหน้าร้อนนี่แหละ
ครับ
นะเพื่อที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมันเสร็จก่อนที่เอ่อหน้าฝนนะเวลาฝนมาหลังคาจะได้ไม่รั่ว
อ่า
อ่า
อันนี้คือประสบการณ์ตรงนะครับอ่าคือซ่อมหลังคานะบางบางท่านก็สมมติจะทาสีใหม่เนี่ย
<laughs> นี่ของจริงเลย ครับผม
ก็คือเลี่ยงหน้าฝนนะทาหน้าร้อนนะครับอันนี้ก็จะทำให้
เออ อืม
activity ในฝั่งภาคการก่อสร้างเนี่ยนะครับ เทียบกับหน้าฝนเนี่ย อันนี้ชัดเจนเลยนะเร่งขึ้นนะ
อืม
แล้วก็อันที่สามครับ หน้าร้อนนะครับพี่โจ ผมว่านะมันก็อาจจะมีหลายท่านนะ นะอาจจะถือจังหวะเนี่ย
อืม
นะ ซื้อแอร์เพิ่ม ซื้อพัดลมเพิ่ม
อ่า อืม
นะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะทำให้มีการเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเพิ่มนะครับจำนวนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน
อืม
ทางพัดลมแอร์นะครับ อันนี้ผมคิดว่าหน้าร้อนนะ น่าจะ หนุนยอดขายกลุ่มเหล่านี้
อืมอืม
อันนี้ก็ตรงไปตรงมา
ตรงไปตรงมาใช่
นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ อ่า หน้าร้อนเนี่ยเป็นช่วงที่ คนเนี่ยนะครับ
อืม
มักจะออกไปเที่ยว นะครับ โดยเฉพาะทะเล
อ่า
แล้วก็น้ำตก
อ่า
นะ ผมคิดว่า หน้าที่สวยที่สุดนะครับ น่าจะเป็นหน้าร้อนนะส่วนตัว
ก็หน้าร้อนนี่แหละทะเลสวยสุด
อืม
อืม
มันก็จะหนุนในฝั่งของ traffic ทั้งการเดินทางทั้งการจองโรงแรม
อืม
นะการ เดินทางโดยเครื่องบินรถไฟนะรถไฟฟ้านะครับอ่าตรงนี้เนี่ยผมมองว่าที่พักก็จะดีขึ้นนะครับในส่วนของต่างชาติอะเวลาเขามาเที่ยวอะนะครับหน้ามรสุมเขาก็ตัดทิ้งไปหน้าฝนนะหน้าร้อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหน้าหนึ่งนะที่ผมคิดว่าอ่าเป็น
อืม
season ที่ทำให้ในฝั่งของภาคการท่องเที่ยวโรงแรมเนี่ยนะครับจริงๆก็มียอดขายโอเคมันอาจจะไม่ใช่ช่วง peak นะก็ต้องยอมรับว่าช่วง peak มันคือช่วง quarter ที่หนึ่ง
อ่า
นะแต่หน้าร้อนก็เป็นอีกหน้าหนึ่งที่มีเสน่ห์ในฝั่งของภาคการท่องเที่ยว
อืม อืม
ทะเล
อ่า
น้ำตก
อืม
นะครับ อันนี้เป็นสี่ activity นะซึ่งเดี๋ยวเราจะโยงกลับมานะครับ ที่หุ้นนะบริษัททะเบียนในบ้านเราที่น่าจะได้ประโยชน์นะครับ
อ่า
แต่ก่อนจะไปตรงนั้นนะครับ มารีวิวแต่ละอันแล้วกันนะครับ
โอเค
เมื่อกี้พูดถึงเครื่องดื่มนะ
อืม
นะห้าอันดับเครื่องดื่มสุด fresh นะครับอ่าของ Food Panda นะอิง Food Panda เนี่ย
อืม
มีตั้งแต่โซดาขวดนะกาแฟกระป๋องครับพี่โจ
อ่าโซดาขวด
นะเครื่องดื่มเกลือแร่นะเสียเหงื่อเยอะก็อ่าเรียกได้ว่ากินเกลือแร่กันมากขึ้น
อืม
เครื่องดื่มชูกำลังนะอ่าเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มชามะนาว
อ่า
อันนี้สำรวจโดย Food Panda
อันนี้คือผมมีโดนแล้วหนึ่งตัว
อ่าคืออะไรครับ
นะครับคือตัวเกลือแร่นะเวลาที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหไม่ไหวจริงๆอากาศมันร้อนมากนะมันเหมือนมันกระหายมากนะมันเหมือนมันขาด
อืม
อ่า คือมันจะไม่ไหวอ่ะมันต้องอ่าใช้ตัวเครื่องดื่มเกลือแร่เนี่ยช่วยนะครับใช่
ครับ พี่โจก็เป็นนักกีฬานะครับตีแบดนะฮะก็เคยไปดูนะโหแกตีโหดมากเลย
อันนี้ก็คุณก็พูดเกินไป
<laughs> ครับก็ ต้องการจะเอาให้ดูนะว่าจริงๆเนี่ยเครื่องดื่มเหล่านี้นะครับมันก็อยู่ขายตามร้านสะดวกซื้อแหละ
อืม อืมอืมอืม
นะแล้วก็หลายๆเครื่องดื่มเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นห้าอันดับนะที่ทางฟู้ดแพนด้าเอามาให้ดูว่าน่าจะเป็นยอดขายที่ดี ซึ่งผมคิดว่าบริษัททะเบียนในบ้านเราเนี่ยนะครับที่ขายเครื่องดื่มพวกนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน
อ่า
นะยอดขายพวกนี้ผมว่าน่าจะเร่งขึ้น
อืมอืมอืม
นะครับต่อจากเมื่อกี้นะครับหน้าร้อนนะครับก็คือสถานที่ท่องเที่ยวนะทะเลหน้าร้อนเนี่ยผมว่าคนส่วนใหญ่ก็มองทะเลทั้งในฝั่งภาคใต้
อืม อ่า ก็คือเป็น destination แหละนะใครที่จะไปเที่ยวเนี่ยก็มาเป็นอันดับต้นๆน่ะเนาะอืม
ใช่ ต้นๆนะครับอ่าก็เป็นที่มาสรุปเลยก็คือภาพของตัว activity นะครับหน้าร้อนเนี่ยสี่อันหลักนะที่ผมคิดว่า
อ่ะ
Summer Play เราจะเจอกับอีเวนต์พวกนี้ยอดขาย traffic กิจกรรมทางเศรษฐกิจน่าจะเร่งขึ้นนะครับทีนี้ลองมาดูหน้าหุ้นกันบ้างครับพี่โจนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะเปิดสถิติให้ดูเลยนะเป็นราย sector เลยนะครับว่าในส่วนของหุ้นเนี่ยที่เราไป
อืม อืมอืม
backtest มานะครับว่าอัตราผลตอบแทนนะครับแล้วโอกาสการให้ผลตอบแทนเนี่ยนะครับ probability เนี่ยนะครับในช่วงถ้าเกิดเราซื้อลงทุนนะนะฮะหุ้นก่อน
อืม
หน้าร้อนนะครับหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์เป็นยังไงแล้วก็หลังหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์เป็นยังไงนะครับสามเดือนเป็นยังไงนะครับ
อ่า อืม
ทีนี้เรามาดูนะครับในรูปเอาในฝั่งของตลาดหุ้นไทยก่อนนะช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราไป backtest แปดปีย้อนหลังนะแต่เราตัดปีที่มี error ก็คือปีสองพันยี่สิบ
อืม
ซึ่งเราเจอโควิดนะตอนนั้นมันมี error นะครับ
ใช่
เอ่อ sector แล้วก็หน้าหุ้นเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะมาดูเซตก่อนนะฮะถ้าเกิดเราซื้อหุ้นนะนะครับ
อืม
ก่อนที่ ตัวหน้าร้อนเนี่ยจะเริ่มเนี่ยนะครับในช่วงประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ย นะก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าผลตอบแทนเนี่ยจะบวกประมาณ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับอ่าถ้าซื้อก่อนหนึ่งสัปดาห์นะแต่เนี้ยมันผ่านมาละ
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดซื้อนะครับนะครับหลังหนึ่งสัปดาห์ นะครับ
เป็นไงครับ
เซ็ต Index ปรับลง
อืม
ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซ็นต์
ก็คือเหมือนมีการเก็งกำไรมาก่อนแล้วมี sell on fact ออกมาประมาณนั้น
อืม ใช่แต่ประเด็นนี้ยังไม่ชัดมากนะครับอ่าแต่ถ้าเกิดไปดูหนึ่งเดือนหลังจาก
อ่า อืม
ผ่านหน้าร้อนไปเนี่ยนะครับ ผลตอบแทนของเซ็ตเนี่ยในช่วงแปดปีย้อนหลังเนี่ยจะบวกนะประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จุดที่น่าสนใจมากกว่านะเพราะว่าตัวตลาดหุ้นรวมเนี่ยมันยังไม่ชัดมันมีหลาย
อืม
sector
อืมอืม
นะครับ มาดู sector ที่เกี่ยวข้องกับตัว activity เมื่อกี้ผมพูดไปนะฮะตั้งแต่ในฝั่งของค้าปลีก
อ่า อืม
โรงแรม
อืม
รับเหมาก่อสร้างอ่ารับเหมาเมื่อกี้ก็อย่างที่ได้เรียงไปว่า
อ่า
ตัวการส่งมอบงานหน้าร้อนจะเยอะกว่า
อืม
นะครับกลุ่มอาหารนะอ่า
อืม
ยอดขายพวกเครื่องดื่มน่าจะเร่งขึ้นกลุ่มค้าปลีกนะอ่าพวกยอดขายพวกเครื่องดื่มในร้านสะดวกซื้อเป็นยังไงนะมาดู sector ที่ให้ผลตอบแทนนะครับถ้าเกิดเราซื้อไปเนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
อ่าเนื่องจากมันผ่านหน้าร้อนมาแล้วเราลองมาดูผลตอบแทนหนึ่งสัปดาห์นะนะ sector ที่ให้ผลผลตอบแทนเป็นบวกเนี่ยจะมีค้าปลีก
อืม
นะค้าปลีกเนี่ย SET Com นะ SET Commerce นะครับก็จะบวกประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
นะถ้าซื้อหนึ่งสัปดาห์นะ แต่ถ้าไปดู sector อื่นอย่างพวกโรงแรมเครื่องดื่มอาหารขนส่งเนี่ย ซื้อหลัง หลังผ่านหน้าร้อนหนึ่งสัปดาห์เนี่ยผลตอบแทนจะติดลบ
อ่าอ่า
แต่จุดที่น่าสนใจมากกว่าก็คือหนึ่งเดือนครับถ้าเกิดเรา
อืม
นับไปนะตั้งแต่หน้าร้อนเนี่ยออกไปอีกหนึ่งเดือนเนี่ยจะเห็นได้ว่าเกือบทุก sector เลยนะให้ผลตอบแทนเป็นบวก นะถ้าลองดูบวก
อืม
หนึ่ง เอ็ม เนี่ยบวกหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่ากลุ่มวัสดุ ก่อสร้างนะรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเฉลี่ยแปดปีบวก
อืม
หนึ่งจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ่าฮะ
โรงแรมนะครับบวกสูงถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็ในฝั่งของกลุ่มขนส่งนะบวกประมาณ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค้าปลีกนะบวกประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า
ส่วน sector food นะอาหารเครื่องดื่มเนี่ยบวกเพียง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะบนความน่าจะเป็นนะถ้าเรามาดูเนี่ยนะอันที่ชัดสุดก็คือซื้อหลังหนึ่งเดือนนะ
อืม
ตารางฝั่งขวามือนะบวก หนึ่ง เอ็ม จะเห็นได้ว่า sector ที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกด้วยความน่าจะเป็นเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีโรงแรม
อ่า
ขนส่ง
อ่า
แล้วก็ในฝั่งของกลุ่มอาหารเครื่องดื่มเนี่ยตกประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับอันนี้ค่อนข้างจะชัดนะครับแล้วก็รับเหมานะความน่าจะเป็น หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะก็หมายความว่าจริงๆเนี่ย sector ที่เมื่อกี้ผมไล่เรียงไปนะอิงไปกับตัว activity เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเอาที่ดีที่สุดเลยนะ เอาชัดสุดเลยก็คือต้องซื้อและถือไปอีกประมาณหนึ่งเดือน
โอเค
นะครับเพราะว่าหน้าร้อนเริ่มช่วงเดือนมีนาแล้วช่วงเมษาเนี่ยกระแส
อืม
อากาศร้อนมันจะ
กระแสมันค่อยๆมามันค่อยๆแบบร้อนขึ้นเรื่อยๆประมาณนั้นอืม
อ่า ใช่ หุ้นกลุ่มเราเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ perform
โอเค
นะมันเลยเป็นที่มาครับว่าวันนี้เรามาคุยกันเนี่ยช่วงประมาณต้นถึงกลางเดือนมีนาเนี่ยนะครับ
อืม
อ่าผมคิดว่าจริงๆก็เป็นจังหวะที่ดีนะที่อาจจะสะสมนะหุ้นในธีม Summer Play นะโดย sector เด่นเมื่อกี้ไล่เรียงไปแล้วรับเหมาโรงแรมขนส่งเครื่องดื่มอาหารแล้วก็ค้าปลีก
อืม โอเค
นะครับทีนี้นะครับลองมาดูหน้าหุ้นนะ top pick นะเข้า top pick เลยแล้วกันนะครับ
อ่าได้
ธีม Summer Play นะผมคิดว่า จริงๆเนี่ย list รายชื่อหุ้นในกลุ่มเมื่อกี้ที่ผมไล่เรียงไปรับเหมาเครื่องดื่มอาหารพวกโรงแรมมีเยอะมาก
อืม
เนี่ยแต่เอาตัวที่เรากรองมานะนะบน ปัจจัยพื้นฐานนะฮะหนึ่งเลยต้องเป็นหุ้นที่เราแนะนำซื้อ
อืม
นะครับแล้วก็สองเนี่ยนะครับการเติบโตของกำไรเนี่ยนะครับถ้าเกิดมาดูในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเห็นระดับการเติบโตนะครับเร่งขึ้นนะครับอาจจะมีบางตัวนะโตอ่อนอ่อนลงนะครับแต่อีกจุดหนึ่งที่เราคิดว่าน่าสนใจก็คือตัว ราคาหุ้นนะครับ
อ่า
ทั้ง พี อี พี บี วี นะครับออยู่ในจุดที่เรามองว่า น่าลงทุน
อืม
นะครับก็จะได้ list รายชื่อหุ้นมาตามเนี่ยครับพี่โจนะสแกนมาละนะไล่เรียงตั้งแต่
โอเค
ซี อาร์ ซี
อืม
นะเครื่องดื่มก็จะมีอิชิเซเป้ มารี
อ่า
นะครับโรงแรมก็จะมีเซนเทลไมเนอร์มิน
อ่า
ส่วนค้าปลีกก็จะมีโฮมโปรครับ
โอเค
อันนี้จะเป็นรายชื่อหุ้นนะครับพี่โจที่ผมคิดว่าธีม Summer Play นะครับถ้าอิงจากคำแนะนำที่เราแนะนำซื้อด้วยแล้วก็ Target Price ที่เราวางไว้เนี่ยนะครับ ตัวเหล่านี้นะครับก็จะอยู่ในธีม Summer Play ที่เราคิดว่าได้ประโยชน์แต่จริงๆพวก
โอเค
ซี พี โอ ก็ได้ประโยชน์นะ
อืมอืม
นะแต่ไม่ได้อยู่ใน list แต่ผมคิดว่าน่าสนใจ
โอเค
สุดท้ายก่อนจะให้พี่โจ วิเคราะห์ภาพทางเทคนิคเนี่ยนะผมขอเอาตัว seasonal ของหุ้นแต่ละตัว
อืม
นะในเมื่อกี้นะครับมาให้ดูว่าแต่ละตัวเนี่ยนะครับในช่วงเดือนมีนาเมษาเนี่ย ผลตอบแทนนะครับห้าปีย้อนหลังแต่ละตัวเป็นยังไง
โอเค
อันนี้ผมว่าน่าสนใจนะ อ่ะมาดู list รายชื่ออย่างตัวแรกเซเป้ นะครับลองดู ตัวแท่งเทียนอ่าสีเขียวด้านบนนะตารางสีเขียวด้านบนเนี่ยดูตรงห้า year average นะ ค่าเฉลี่ยห้าปีเนี่ยนะครับด้านบนนะบนสุดเนี่ย
อืม
จะเห็นได้ว่าเดือนมีนาเนี่ยผลตอบแทนเขียวนะเป็นบวก นะครับก็คือในช่วงห้าปีย้อนหลังเนี่ยนะครับมีแค่ประมาณปีนะปีสองพันยี่สิบที่ติดลบแต่เดือนมีนามัก ผลตอบแทนของหุ้นตัวเนี้ยนะครับมักจะปรับตัวเร่งขึ้น แล้วก็เดือนเมษาก็ยังบวกต่อ จริงๆลองแคปหน้าจอแล้วไปทำการบ้านกันได้นะแต่เซเป้เป็นหนึ่งในตัวที่ชัดชัดเจนว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดลงทุนเนี่ยนะครับในช่วงห้าปีย้อนหลังเนี่ยนะครับมีนาเมษาเนี่ยหุ้นมักจะเป็นบวก อันนี้สะท้อนผ่าน ห้าปีย้อนหลังเนี่ยสี่ในห้าปีบวกมาละ
ก็คือ ต้องบอกว่าเป็นสถิติย้อนหลังนะห้าปีครับ
สถิติย้อนหลัง ก็ไม่ได้การันตีว่าปีนี้จะบวกนะแต่ถ้าอิงสถิติ
อ่า
ผมว่า
มันเป็นแบบนั้น
มันเป็นแบบนั้น
โอเค
แล้วทีนี้มาดูถัดมานะครับมาลีมาลีนะครับ
อืม
ขายพวกเครื่องดื่มพวกน้ำผลไม้น้ำมะพร้าวนะครับ เดือนมีนานะถ้าดูห้าปีย้อนหลังเนี่ย สามในห้าปีเป็นบวก
อืม
นะครับสามในห้าปีเป็นบวก เดือนเมษานะ ผลตอบแทนเฉลี่ยเป็นบวกแต่บวกสองในห้าปี
อืม
นะก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ลองไปทำการบ้านกันดูได้แต่เรามองว่า มาลีก็เป็นหนึ่งในตัวที่น้องปอเนี่ยก็ชอบนะครับด้วยธีม
อ่า
turnaround ในปีนี้นะครับแล้วก็
โอเค
พี อี ถูกไม่เทียบกับเพื่อนๆถัดมานะครับอิชินะครับอิชิ นะครับเรียกได้ว่าสถิติย้อนหลังเนี่ยนะครับ ปี ห้าปีย้อนหลังเนี่ยนะครับเดือนมีนาเดือนเมษาผลตอบแทนเฉลี่ยเป็นบวก
อืม อืม
นะครับก็คือบวกในประมาณ สามในห้าปีนะสามในห้าปีแล้วก็เครื่องดื่มนะเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมี โอ เอส พี นะเดือนมีนาห้าปีย้อนหลังอาจจะติดลบนะบวกแค่สองในห้า
อืม อืม
แต่เดือนเมษานะครับมักจะเป็นบวกนะอันนี้เป็นหนึ่งในหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มที่ผมหยิบขึ้นมานะถ้าถามผมนะผมว่าอันที่ชัดสุดอ่ะคือเครื่องดื่ม
อืม อ่า
ในธีม Summer Play นะ
อืม
อ่าแต่เรื่องอื่นๆพวกรับเหมาก่อสร้างเรื่องซื้อพัดลมซื้อซื้อแอร์เนี่ยเนี่ยผมคิดว่า มีกระแสนะแต่จะไม่ได้เด่นเท่ายอดขายเครื่องดื่มที่จะเร่งขึ้นในช่วงหน้าร้อน
คือมันแล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนเอออืม
อ่าแต่ธีม Summer Play เนี่ยถ้าให้นึกถึงเนี่ยผมว่า ยอดขายเครื่องดื่มน่าจะเร่งขึ้น
อืม
นะครับเลยหยิบ
อันนี้ก็เห็นด้วยนะ
หยิบตัว seasonal ของกลุ่มเครื่องดื่มมาให้ดูนะครับอันนี้ก็ต้องอ่ามาให้พี่โจวิเคราะห์ละนะครับว่าอันเนี้ยผมปูภาพอุตสาหกรรมปูภาพตัวอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในธีม
อืม
Summer Play มุมมองภาพทางเทคนิคนะครับพี่โจ มองไงบ้างกับหุ้นที่อิงตัว Summer Play ครับ
เอ่อจริงๆเนี่ยคือเอาหุ้นมาส่วนหนึ่งนะครับที่เป็น เอ่อตัวธีม Summer Play เนี่ยซึ่งพอมาพลอตดูแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นว่า ถ้าเปรียบเทียบนะ Centel Mint Home Pro Ichi นะ ซี อาร์ ซี Sappe พวกเนี้ย
อ่า
อ่ามัน ก็เห็นความแตกต่างนะว่า หุ้นกลุ่มโรงแรมเนี่ยตอนนี้เนี่ย outperform อยู่
อืม
นะครับซึ่งเอ่อก็เลยมองว่าถ้าเอาตาม ทางเทคนิคแล้วเนี่ยเออเราก็มักจะเล่นหุ้นที่
ครับ
outperform เป็นหลักก่อนซึ่งแน่นอนล่ะตะกี้โค้ชนิกก็พูดถึงว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเอ่อ เห็นผลทันทีเหมือนเอ่อในในในหุ้นบางตัวอย่างกลุ่มค้าปลีกนะครับแต่ว่าพอหนึ่งเดือนย้อนหลังมาเนี่ย
ครับ
มันให้ return ที่ดีนะครับด้วยความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับซึ่งมันก็
อืม
เอ่อซึ่งจริงๆรอบนี้ กลายเป็นว่ากลุ่มโรงแรมวิ่งมาก่อนนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของผลประกอบการหรือเปล่าที่
อ่า
ออกมาค่อนข้างดีนะค่อนข้างโตกว่าคาดนะตรงนี้มันก็เลยส่งมาก่อนนะแต่อันนี้พอมันเข้าหน้าร้อนเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยบวกเพิ่มเติมด้วยนะแต่ทีนี้ถ้าดูแค่ตัวราคาอย่างเดียวอ่ะก็เห็นชัดๆว่า CENTEL กับมินเนี่ย มาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองเลย ครับ
อืมก็คือโรงแรมนะในธีม Summer Play CENTEL กับ
อืม
Mint นะครับเอ่อซึ่งก็จริงๆผลประกอบการเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าอย่างที่พี่โจบอกเนี่ยนะผลประกอบการ quarter สี่เนี่ยดีแล้วก็ quarter หนึ่งเนี่ยผมว่าก็น่าจะดีต่อนะโรงแรมเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวช่วง
อืม
ต้นปีเนี่ยยังดีนะครับยังดีนะครับอ่าแล้วก็ถ้ามาดูนะหุ้นพี่โจก็ไล่เรียงไปแล้วนะครับเครื่องดื่มอิชินะครับก็อาจจะเล่นโซนล่างนะครับแล้วก็
อืม
ซี อาร์ ซี เซเป้นะครับโฮมโปรนะครับ
คือก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้ตัวสี่ตัวล่างจะไม่ได้ดีนะเพียงแต่ว่าตอนนี้มัน
อืม
underperform อยู่มันแต่มันอาจจะมีบางช่วงบางตอนเนี่ยที่มี technical rebound
อ่า
ซึ่งอันนั้นเราก็ต้องไปเจาะดูอีกทีนึงว่าช่วงไหนที่มันมีสัญญาณเนี่ยตรงนั้นก็อาจจะเล่น rebound ได้แต่ตอนนี้
โอเค
ถ้าโฟกัสในเรื่องของเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็เน้นไปที่ CENTEL กับ MINT
โอเคนะก็จริงๆ CENTEL กับ MINT นะครับทีนี้ถ้ามาให้เลือกเลยครับพี่โจนะครับพี่โจเลือกอะไรดีนะตัวที่ สแกนมาแล้ว
ก็จริงๆก็คือ CENTEL กับ MINT นี่แหละนะครับแต่ว่าไอตัวแรกเนี่ยเป็นตัว
อืม
MINT MINT จริงๆเนี่ยเราพูดไปในช่วงก่อนหน้านะ
ครับ
ผมจำไม่ได้ อี พี ที่เท่าไหร่นะแต่ว่ามีพูดไปว่าเราเอ่อ recommend เอาไว้อันนี้เป็น อ่าเป็น previously on Mint แล้ว
อ่า
จากตอนที่ผ่านมานะอันนี้เป็นกราฟช่วงนั้นเลยนะก็คือตัดออกมาให้ดูนะว่าเราก็
อ่ะ ครับ
recommend มาว่า ตรงนี้มันเกิดสัญญาณนะมันมันมีการเบรกตัว downtrend ขึ้นมาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไป test แนวต้านนะครับที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า สามสิบเอ็ดจุดห้า นะครับซึ่ง ปรากฏว่ามันก็เป็นไปในภาพนั้นนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวของ มิ้นเองเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่โซน เรียกว่า ยี่สิบเก้าบวกลบแล้ว นะตอนนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมันค่อนข้าง confirm ว่าตัวมิ้นเนี่ย น่าจะยังมีภาพที่ดีอยู่ นะเพราะว่ามันก็เบรกขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยได้หลายตัวหลายเส้น นะไม่ว่าจะเป็น เส้นสิบนะเส้นยี่สิบห้า week นะ ด้วยตัวเครื่องมือเนี่ยอย่าง อาร์ เอส ไอ หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็เป็นบวกด้วยคือ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะและ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมีการตัด signal line ขึ้นมานะครับอันนี้ก็ค่อนข้าง confirm ว่าตัวมิ้นเนี่ยยังมีทรงที่ดีนะครับก็เลยขยับแนวต้านแล้วก็ยังเชียร์หุ้นมิ้นอยู่ นะครับ ตัวแนวต้านเนี่ยขยับขึ้นไป สามสิบเอ็ดจุดห้า กับ สามสิบสี่ นะครับส่วนแนวรับเนี่ยขยับขึ้นมาที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็จุด stop loss ก็ขยับขึ้นมาขึ้นมาตามที่ ยี่สิบห้า บาท นะครับก็เลยมองว่า
อืม
มิ้นเนี่ย คือมันดีมาก่อนแล้วแต่ยังดีต่อนะครับสำหรับในช่วง Summer Play นี้ครับ
โอเคนะฮะมิ้นท์นะตัวแรกนะตัวถัดไปครับพี่โจ
ตัวถัดไปจะเป็นตัว CENTEL นะครับ CENTEL เองเนี่ยถ้าเราดูเนี่ย ยังไม่ได้ break downtrend ใหญ่นะแต่ว่า อ่ามันเริ่มกลับมายืนแนวรับได้แล้วนะครับแล้วตัวของเครื่องมือเนี่ยมีสัญมีสัญญาณนะครับที่เรียกว่า positive divergence นะครับก็คือ
อ่า
CENTEL เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะปรับตัวลงมาแรงก่อนหน้านี้นะทำโลมาแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยเครื่องมือเนี่ย
อืม
อาร์ เอส ไอ เนี่ยในระดับสัปดาห์เนี่ยไม่ได้ทำโลตาม
ครับ
นะครับเราเรียกว่า positive divergence แล้วสุดท้ายเนี่ยขึ้นมายืนเหนือเส้นสิบสัปดาห์ได้
อืม อืม
อันนี้คืออ่าเรียกว่าจะเข้าสูตรก็ว่าได้ว่าว่ามันมีสูตรของการกลับตัวขึ้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมองว่าตัว CENTEL เนี่ยมี room ในการขยับขึ้นนะ
ครับ
ไปที่ สามสิบหกกับ สามสิบแปดจุดห้า เนี่ยยังคาดหวังได้นะปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะอยู่ประมาณ
อืม ครับ
สามสิบสามบวกลบตรงนี้นะยังมี room ในการที่จะเก็งกำไรได้อยู่นะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยให้ไว้สามสิบเอ็ดนะครับจุด stop loss ก็คือยี่สิบเก้าบาท นะครับก็ถือว่า ทั้งสองตัวแหละชอบทั้งสองตัวนะคิดว่าน่าจะไปในทิศทางเดียวกันครับอืม
อืมโอเคนะ CENTEL ก็ดูน่าสนใจนะพี่โจนะ
อืม
positive divergence นะครับก็วันนี้สองตัวนะของพี่โจนะครับมิ้นท์กับ CENTEL นะครับอ่าแล้วก็ในมุมมองทางกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็จริงๆเห็นด้วยเลยนะนะทุกในส่วนของ sector ที่อยู่ในธีม Summer Play เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับไม่ว่าจะเป็นรับเหมาก่อสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวค้าปลีกนะครับอ่าก็
อืม
sector เหล่านี้นะครับน่าจะเล่นไปกับธีม Summer Play นะลองไปทำการบ้านกันเพิ่มก็ได้นะครับผมคิดว่า
อืม อืมอืม
อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมหนึ่งที่เราหยิบมาให้ดูนะครับว่าในฝั่งของธีม Summer Play เนี่ยนะครับเราก็อยากจะมา ให้ความรู้หรือว่าอัปเดตสถานการณ์นะครับว่าธีมเนี่ยนะครับหุ้นตัวไหนได้ประโยชน์ตัวไหนเสียประโยชน์กลุ่มไหนได้ประโยชน์สถิติย้อนหลังเป็นยังไงแล้วก็ภาพทางเทคนิคพี่โจก็สรุปแหละนะครับในส่วนของมิ้นก็ในส่วนของตัว
อืม
CENTEL นะ
อืม
ในส่วนของกลยุทธ์เนี่ยผมก็คิดว่ากระแสอย่างที่ไล่เรียงไว้เมื่อกี้นะสรุปสุดท้ายก็คือผมว่าเครื่องดื่มก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูน่าสนใจแล้วก็น่าจะ
อืม อืม
ใกล้ตัวหรือว่านักลงทุนเล่นหุ้นในธีม Summer Play เนี่ยนะครับยอดขายเครื่องดื่มนะครับกระแสนะผู้กลุ่ม Activity ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยผมว่าเครื่องดื่มนะครับเป็นหนึ่งใน sector นะครับที่เรามองได้ประโยชน์จากธีมตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นทั้งหมดนะของรายการ
อืมอืม
Stock U Know นะครับ อี พี ที่สิบเก้าครับ
ครับก็เช่นเคยนะครับใครที่ ชอบคลิปของเรานะครับรายการ
ครับ
Stock U Know นะครับเราก็จะมา คอยอัปเดตนะมุมมองอุตสาหกรรมเด่นๆนะครับรวมไปถึงหุ้น Top Pick นะครับจากทางเราสองคนนะครับรวมไปถึง อี พี หน้าๆเนี่ยก็จะมีนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยกลับมา ให้ความรู้นะครับแล้วก็มุมมองการลงทุนดีๆนะครับกับทุกท่าน อีกเช่นเคยนะครับก็ ยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ รายการ Stock U Know นะครับจากเพจหลักทรัพย์กรุงศรีด้วยนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ